สวัสดีครับผมช่างใหญ่เพชรมหาชนนะวันนี้จะมาสอนตัดผมทรงอะไรก็ยังไม่รู้เลย ตัดตามสั่งลูกค้าเหมือนเราเปิดร้านตามสั่งเลยอาหารตามสั่ง วันนี้นางแบบให้โจทย์มาว่าอะไรก็ไม่รู้บอกมาหน่อย
อ๋อค่ะก็พอดีว่าหนูอะอยากจะแบบให้คืออยากให้ผมทุยขึ้นแล้วก็แต่ว่าสามารถติด hairpiece ได้เผื่อไปงานอะไรอย่างนี้ค่ะแล้วก็ให้มัดผมครึ่งหัวได้ด้วยอะไรเงี้ย
มัดแบบนี้เลย
ก็ไม่ไม่ใช่ <laughs> ก็คือให้แบบรวบมัดครึ่งหัวได้แล้วก็แต่ยังติด hairpiece ด้านหลังเพิ่มได้ด้วยอะไรเงี้ย
โอเค เอา
เยอะหน่อย
ก็หนึ่งได้อยากได้ความทุยสองอยาก รวบผม
<laughs> ครึ่งหัว
ติด hairpiece ครึ่งหัว
อ่าฮะ
แล้วข้อที่สาม อะไร
อ่าความยาวไม่เอาออกอย่างนี้
ความยาวไม่ออกอยากได้อะไรอีก
แต่ได้ความสวย
อยากได้ความสวย
ค่ะ
ยังไม่พออีกแค่นี้ สวยพอแล้วสวยมากกว่านี้ก็ไม่ได้เกินหน้าเกินตาคนอื่นเขา
โอ้
นะ
ยัง
แล้วก็ วันนี้ช่างใหญ่แบ่งผม จำลองมาจากที่คุณ ตูนเขารวบผมให้นะช่างใหญ่ก็แบ่งผมให้ตรงๆแล้วก็มัดไปเลยความทุยจะ อยู่ข้างหลังนะไม่ใช่ด้านข้างนะ เอาทุยต่ำกลางสูง
เอากลางเลยจ้ะเอา
เอาอะไร
อืมถ้าทุยสูงนี้มันจะ
ทุยสูงมันก็สูงอ่ะ เลยไปสูงวิทย์อีก มันจะสั้น
อืม แต่ก็ยังมีช่องมีแต่มันก็ยังติด hairpiece ได้อยู่มันไม่เห็นกิ๊บใช่ไหมคะ
ไม่เห็นอยู่ที่คนติดใน hairpiece อ่ะ เลือกซ่อน
น่าจะซ่อนได้อยู่นะคะเนาะ
กิฟ ซ่อนได้สบาย
โอเคถ้าอย่างนั้นก็โอเคเอาเลย
โอเค ผมจะตัด อย่างผม เอาเป็นทุย สูงไปเลยไหม
อ่าค่ะ
ข้างบนจะเหลือประมาณ หกนิ้วนะ
อืมอ่ะ
เหลือแค่นี้ คุณรวบข้างหลังรวบไหม
ข้างหลัง
รวบจุกขึ้นไหมหรือว่า รวบเฉพาะข้างหน้า
ข้างหน้าค่ะ
รวบข้างหน้าเดียวโอเค งั้นรีบตัดเลยลูกค้าเปลี่ยนใจ ลุกขึ้นเลย วัดเลย หกนิ้ว ตัดเลย ยกผมขึ้น ร้อยสามสิบห้าองศานะ ความยาวตัวนี้ไปเท่าเดิมนะ เรากำลังสไลด์ออกเลย ยกขึ้นมา หกนิ้วนะ สูงครับ แน่นอน ดู ความทุย แบ่งผมกีบส้ม ยกขึ้นร้อยสามสิบห้าองศา แบ่งผมกีบส้มนะ ผมเอาก้อยลายมาครึ่งหนึ่งเห็นไหม ยกเลยสไลด์เลย แล้วก็ แบ่งผม มาครึ่งหนึ่งใกล้ลายนะยกขึ้น ร้อยสามสิบห้าองศา เห็นใกล้ลายไหม ใกล้ลายที่ตัดเสร็จแล้วสไลด์เลย ยกขึ้นเลย เปลี่ยนปล่อย ความยาวยังอยู่เท่าเดิมนะ เพิ่มเติมคือความทุยมาแล้ว ทุยอยู่ข้างเดียวซีกเดียว แล้วก็มาทำซีกขวา อย่างผมกีบส้ม ยกผมขึ้นร้อยสามสิบห้าองศานะ ตอนนี้เรายืนอยู่หลังใกล้ลายนะแต่เราก็เจอนะ ใกล้ลายอยู่นี่สไลด์เลย ร้อยสามสิบห้าองศา สไลด์ สไลด์ slicing เนี่ยจะทำให้ผมมันพิ้วนะครับแล้วก็เป็นธรรมชาติ แล้วก็ที่สำคัญนะครับการตัดซอยด้วยกรรไกรอ่ะผมมันจะไม่ แตกปลายนะครับและผมมันจะมีน้ำหนักนะ มันจะเข้ากับไลฟ์สไตล์ของลูกค้าที่ไม่ชอบอะไร ไม่ชอบไดร์ผมมากมากเลยการตัดผมด้วยกรรไกรด้ามเดียวนะครับช่างใหญ่ใช้เทคนิค ของหลัก การตัดซอยของโทนี่แอนกายนะครับ หลักสูตรจากอังกฤษ แต่ใช้กรรไกรของญี่ปุ่นนะ แต่คนตัดของคนไทย ไทยคนลาว ยกขึ้นไหม ที่ยกขึ้นมาเนี่ยพร้อมขึ้นมาเนี่ยก็ต้องการให้ ความยาวยังอยู่เนี่ยไม่ได้หายไปไหนเนี่ยแต่ว่าข้างบนอ่ะมันสั้น วางแผนมาตัดไว้ที่หกนิ้ว หวีมีความยาวแปดนิ้วนะ ยกขึ้น ยกขึ้นเลย เท่าไหร่ร้อยสามสิบห้าองศานะ นะครับ นู่น ไม่ต้องตามมาที่นี่ไม่มีอะไรให้ดูแล้ว นะ มุมกล้องสำคัญนะ สไลด์นะ สไลด์ ผมคุยอยู่ผมก็รู้นะมุมกล้องอยู่ไหน คนเขาอยากจะดูว่าผมยกกี่องศานะ สไลด์ นะความยาวเท่าเดิม เพิ่มเติมคุณได้ความทุย ผมจะได้ดูเป่าดูความทุยยังได้เลย ตัดแค่นี้ก็ได้ทุยแล้วเห็นไหม ถ้าเราแม่นองศานะ ทรงนี้นะครับนาตาลีเกโบวานะ เป็นนางงามจักรวาลปีไหนจำไม่ได้เขาตัดทรงนี้มา ช่างใหญ่ก็ไปเรียนกับอาจารย์ธนินชุมลุมนะ แต่ว่าอาจารย์ธนินท่านจบจากวิทยาศาสตร์ ก็สถาบันแม่ของตัวนี้เองกายนั่นเอง เห็นไหมเนี่ย ขอโทษครับเมื่อเช้าก็ดึงตุ้มหูลูกค้าเกือบหลุด
อืม
ชื่อคุณนาลีพระรามสองนะ
อืม
มาไกลไกล มาเอาความทุยแล้ว
อืม
ก็ อ่ะคุณตูน เห็นความทุยไหม
อืม อืม
เห็นไหมความยาวเท่าเดิมนะครับ นี่คือเป่าแห้งผมไม่ได้เป่าแห้งแค่เป่าสองฟืด
อืม
นะนะความทุยเลย
อืม
ข้างหน้าเอาไงข้างหน้าบ้ามาเลย
ก็ อ่าแต่งแต่งให้เป็นทรง ค่ะแต่ว่าช่วงครึ่งบนนะคะก็คือแต่งทรงแล้วก็ขอทุยแบบที่มัดที่ยังแบบยังรวบได้อยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะอ่า
มันรวบได้อยู่แล้วล่ะคุณ หกนิ้วเหลือเฟือ
รวบได้เนี่ยเพราะว่าเวลาคุณดูเขารับเขารับมาครึ่งหัวยังไงเนี่ยตัดได้
สบาย
ติดในฟิตก็ไม่ไม่เห็นไม่เห็นอีก
อืมอืม ค่ะ หมายถึงหมายถึงช่วงช่อข้างบนนะคะ
อ๋อ
ช่ออ่าช่อข้างบนก็คือแบบให้อาจจะแบบ
แซมข้างไหน
ก็คือแต่ง แสกกลางค่ะ
แสกกลางแสกกลาง
แสกกลางแล้วก็อยากแต่งให้แบบ อ่าพออ่าทุยหน่อยแล้วก็แต่ว่ายัง
ทุยมันทุยมันจบไปแล้วคุณ
ให้มัน
อ๋อ
ทุยมันอยู่ข้างหลังเนี่ย
เชื่อมๆกันใช่ไหมฮะ
อ่ะให้มันเชื่อมเชื่อมกันนะคะอ่า
เขาเห็นช่างใหญ่แบ่งไว้งั้นอันนี้ก็จะไม่ตัด
แสกกลาง ข้างหน้าสไลด์ไหม
อ่า สไลด์จะเอาสไลด์ที่แบบมัดได้อ่ะ
มันมันจะได้จะพ้นข้างๆนะที่มัดได้ข้างหน้าข้างหน้าไม่ถึงนะ
เอาถ้างั้นเอาเอาให้มัดเอารวบได้หมดดีกว่าค่ะ
ก็ไม่ต้องตัดแล้วข้างหน้า ถ้ารวบถ้าจะเอาถ้าจะเอาข้างหน้าไปรวบนะ
อ่าค่ะ
ไม่ต้องสไลด์แล้วถ้าถ้าสไลด์บางได้แต่จะให้มันสั้นไม่ได้
อ๋อโอเค
มันจะรวบไม่ถึง
อ่า
เพราะความยาวข้างหน้ามันมีอยู่แค่เท่าไหร่ แปดนิ้ว ดี นะ จะไม่เล็มสักหน่อยเลยเหรอ ความยาวจะปล่อยเลยใช่ไหม
ก็
เป้าหมายจะเอาไปอะไรเอาไปเอาไปเก้า
อ๋อเปล่าเปล่าค่ะ
เก้ามัดรวบ
ไม่ไม่หมายไม่ไม่ได้ไม่ได้ก้าวมา <laughs> อ่าหมายถึงตรงไหนคะช่วง
ใช้ชีวิตยังไงอ่ะใช่
ปลายผม อ๋อก็คือบางครั้งก็จะแบบมัดเอ่อครึ่งหัวแต่ว่าบางครั้งก็แบบ ใส่ hairpiece อะไรอย่างเงี้ยค่ะเผื่อไปงานอะไรเงี้ย
อ๋อ คุณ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 รวบรวบตัวนี้รวบนี้มาใช่ไหม
อ่าค่ะแค่ครึ่งหัว
ครึ่งหัวแล้วก็ทำงานแล้วก็ใส่แฮร์พีซ
แล้วก็บางบางครั้งก็อาจจะปล่อยผมแล้วก็ใส่ hairpiece
อ๋อ
อ่า แต่ใส่ hairpiece ก็ต้องรวบครึ่งหัวก่อนแล้วก็ จะได้ติด hairpiece ด้านใน
ตอนนี้ผมข้างบนมันหนาเพราะว่าข้างข้างล่าง ข้างล่างมันบางแล้วก็มีการยกทุยโอเคเดี๋ยวต้องจะสไลด์ออก ยกผมขึ้น ทีเนี้ยผมอ่ะ ตัวเนี้ยมันไม่เชื่อมกันจะทำไงดีแล้วก็มีการนะครับยก ถ้าลูกค้าต้องการให้ข้างหน้ามันรวบได้มัดได้แล้วก็มายืนด้านไหล่หลังด้านหลังไหล่ลูกค้านะ แล้วก็สไลด์เชื่อมนะ เชื่อม หกนิ้วกับแปดนิ้วเชื่อมหากัน ตัวนี้ สไลด์มันบาง อ่ะ นี่นะ สไลด์มันบางก่อน แล้วค่อยสไลด์สั้นสั้นสั้นไปเรื่อย นะ ยืนก็ต้องยืนให้มันถูกตำแหน่งด้วย การให้มันสไลด์บาง แล้วก็ ยกผมขึ้นมาเลย โน้มผมมา โน้มมาโน้มมาข้างหลังเนี่ย ร้อยสามห้าองศา โน้มเพื่อให้ผมมันเกิดการเดินทางมาให้มันยาวๆอ่ะ มันจะได้เชื่อมกัน อย่าลืมนะว่าข้างหลังมันทุยสูง มีคนโบกไม้โบกมือ ยกขึ้นมา โน้มมันโน้มมันโน้มมัน พอ ยืนอยู่ที่เดิมนี่แหละไม่ต้องไปไหน ยกขึ้นมาเนี่ย เพราะเราเราอาศัยใกล้ลาย ตัวนี้ในการสไลด์ เชื่อม ร้อยสามสิบห้าองศา ชื่อทรง สไลด์ทุยสูงลากไซนะ นานจะมีคนใจถึง อย่างเช่นนางแบบท่านนี้นะ สั่งตัดก็ต้องตัดเลย ไม่ต้องรีรอ โน้มผมไปข้าง ด้านหลัง ยกผมขึ้น โน้ม คุณทูลลงลงรวบให้ผมหน่อย ลองรวบนี้ รวบได้ไหม
อ่าได้ค่ะ ได้ค่ะ ได้อยู่
ได้อยู่ใช่ไหม
ค่ะ
ก็ ปลายผมนี่จะให้ตัดออกไหม
อ๋อเอาแค่เซนแค่แต่งแบบ
แต่งที่ออกกี่เซนกี่นิ้ว
เซนเซนเดียวพอค่ะ
อืม เอาให้ชัดๆ คัตติ้งหนึ่งเซน รอบศีรษะ หวีลงมาคีบตัด ซิกแซก point cutting นะ หนึ่งเซนก็คือหนึ่งเซนไม่ใช่หนึ่งนิ้วนะ เขาให้เรียมปลายเธอก็ตัดออกเยอะมันก็มีปัญหาอีก เขาหวงผมอ่ะคนประเภทเนี้ย ลูกค้าประเภทเนี้ย เขาหวงผมเขาไม่อยากให้ตัดเยอะ ถ้าเขาตัดเองได้ก็ตัดเองแล้วไม่มาถึงเราหรอก นะ คีบมาโน้มมาด้านขวา เซนเดียว เซนเดียว สีเขาตัด ทีนี้เราก็อะไร แบ่งผม พับครึ่งหนึ่ง บีเช็คตรวจสอบข้างหน้า ซ้ายขวาเท่ากันไหม ข้างหน้าจะออกเซนหนึ่งไหมหรือจะเก็บไว้
เก็บไว้ค่ะ
เก็บไว้ถ้างั้นเราตัดเฉพาะด้านข้างซ้ายขวาก็พอนะ ตรงนี้จะให้ไดไหม
เอาไม่เป็นไร
เป่าแห้ง
ค่ะเป่าแห้ง
เหตุผลที่ไม่ไดเพราะว่า
อ๋ออยากเห็นทรงแบบ
แบบเป็นธรรมชาติธรรมชาติ
อ่าธรรมชาติค่ะ
ไม่อยากผมเสียด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วใช้ชีวิตยังไงอ่ะเป่าพัดลม
เป่าได้เนี่ยแต่ว่าเป่าลมเย็นค่ะ
อ๋อเป่าพัดลมเย็นต่างหาก นี่หวีลงมาเลย หวีลงมาเนี่ย เห็นแค่ลายไหมที่เราตัดไว้เนี่ยตัดแค่นี้ก็พอนะ เดิมๆนิดเดียว เช็คดูซ้ายขวา เท่ากันไหม ดึงลงมาถ้ามันตกธรรมชาติ ตรงไหนที่มันยาวแหลมแหลมแหลมแล้วก็ point cutting เล็มเล็ม เล็มเล็มแปลว่าตัดนิดหน่อย a little bit หนึ่งเซนหนึ่งนิ้วก็คุยกับลูกค้านะ แต่ตัดออกเยอะ น้ำมันใส่ไหม
อ๋อไม่ใส่
ไม่เอาอะไรสักอย่างเลย
ค่ะ
เราแต่สวยอย่างเดียว
<laughs>
ผู้หญิงยอมกันไม่ได้เรื่องความสวย
อืม
เทคนิคคือคีบรูดปล่อยนะ คีบรูดปล่อย คีบรูดปล่อยนะ เขาเรียกว่าไดผมด้วยนิ้วมือนะครับ นิ้วมือ นิ้วมือในการ ดึงผม ผมมันจะได้แห้งแล้วเงา แล้วก็เป็นทรง ไม่ใช่เป่ากระเซาะกระเซิงเงี้ย ผมก็ยิ่งฟู นะ ผมก็อยู่ในตุ้มหู วันนี้ขอบคุณคุณจูน ตูนหรือจูนนะ
จูนค่ะ
ขอบคุณคุณจูน สุขุมวิทที่อนุญาตถ่ายวิดีโอ ครั้งแล้วครั้งเล่า ทีแรกช่างใหญ่ว่าจะถ่ายวิธีการตัดยกทุยให้ดูเฉยๆแล้วแต่มันก็เตลิดเตเลยถึงเรื่องการเก็บกรอบทรงนะ ก็อยากให้เห็นแบบ เรียวๆ ธรรมชาตินะ ความหนาพอดีไหม
ได้ค่ะ
ความในใจจะหาเรื่องอะไรอีก
อ๋อ
หนาไปไหม หรือพอดี
อืม
เอาบางกว่านี้ไหม
อืม
เอาออกไปได้อีกสิบยี่สิบเปอร์เซ็นต์
มากกว่านี้นิดนึงก็ได้นิดนึง
เท่าไหร่กี่เปอร์เซ็นต์
สิบเปอร์เซ็นต์พอค่ะ
โอเค ถ้าสิบเปอร์เซ็นต์มีโอกาสได้สไลด์อีกเยอะอยู่
อืม
ก็คือผมด้านหลังเนี่ย ห้ามสไลด์บางแล้วนะไม่ได้นะสไลด์บางต้องทุยหายนะ เพราะฉะนั้นเราก็จะสไลด์ ตรงข้าง สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ต้องไว้ไม่งั้นลืมอาจจะเตลิดแถมไปยี่สิบเปอร์เซ็นต์อีก สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างงี้ก็ได้ นี่เรียนกับอาจารย์เกาหลีมานะ หลายสำนักเหลือเกินมั่วมันเหมือนจะมั่วมันไม่ได้มั่วนะแต่เรายึดเบสิกยึด หลักไว้ แล้วมันจะไม่มั่ว มันยังอยู่ในทรงอะไร สไลด์ทุยสูงลากไซ สไลด์อีก ตัวไหนเห็นว่ามันหนาก็ back scissor ไปอีก อยากจะทำตัวไหนก็ทำนะ ตัดแบบ feeling ไปเลย เวียกเวียก ตอนนั้นหนาเวียกเวียกสไลด์เลย ด้วย back scissor นะ อันนี้ก็ back scissor back ไป ผมแอบตัดไป สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะผมไม่บอกลูกค้านะ เพราะว่าผมตัดแบบตามธรรมชาติอะ ช่อไหนหนาก็สไลด์ไปเลย สิบห้า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลย เนี่ยแค่นี้ก็สวยแล้วเนี่ยอยู่ไปเลยหนึ่งปี หกเดือนก็ได้ ผู้หญิงตัดผมนานกว่าจะตัดที ถ้าซอยดี ทรงสวย ยืนหนึ่งอยู่ยาว สี่ปี ไร freehand half scissor ซ้ำลงไปอีก โตพัดอีก พอแล้วจะหมด วันนี้ลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเดี๋ยวจะตัดผมกับช่างใหญ่ หนึ่งพัน บาทต่อหนึ่งทรงนะ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด ห้า หก สอง สาม สี่ และ ศูนย์ ห้า สี่ แปด สาม เก้า เก้า นะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย